ทำกับข้าวกันนะคะ หม้อเพิ่งซื้อมา สวัสดีเพื่อนๆนะคะ หม้อค่ะ สั่งมาค่ะ 225 บาท
เราก็มาลองผัด กันเลยนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ ร้อนไวค่ะ ก็ใส่กระเทียมไปก่อน แล้วก็ใส่พริกตาม ก็ทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ พอดี ขายกาแฟ
เทียมไหม
พอคนเบาๆเราก็มาทำกับข้าวกินตอนเช้า
กินกระเทียมไหม
แฟนก็ขายกาแฟเราก็มาทำกับข้าวแล้วใส่ไข่ไปเลย2ใบ นี่ทำครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่า ลองซื้อมาเห็นว่ามัน เป็นหม้ออเนกประสงค์ต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ ทอดก็ได้ ผัดก็ได้ มันไม่ติดหม้อนะคะ เพราะมันเป็นอะไรนะคะ ที่เขาเคลือบ จินก็ไม่ค่อยทราบว่าเขาเคลือบอะไรนะ ที่มันไม่ให้ติด กับข้าวอะค่ะ ทำไปกล้องก็จะหล่นไป ต้องปรับก่อน นะคะ แล้วเราก็มาใส่ หน่อไม้เลย หน่อไม้นี่หน่อไม้ต้มแล้วค่ะ พอดีเพื่อนให้มา เพื่อนเขาปลูกหน่อไม้เอง หน่อไม้ของ ประเทศนอก ไม่รู้ เขาพูดอยู่ว่าอะไรอะไรจูจูอะไรหรืออะไรนี่แหละ บอกว่า เพาะให้เพื่อนๆไปปลูกที่บ้านนอกกันตั้งหลาย มันหน่อไม้มันอร่อยหวาน มันก็ไม่แข็ง มันไม่เฟื่อน เราต้มเสร็จแล้วก็เลยเอามาผัดใส่ไข่ ใส่กะเพราด้วย อยากใส่อะไรก็ใส่อะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย ทำก็ไม่ค่อยเป็นไง <laughs> ใส่ไป ขอให้กินได้ก็พอ ไม่กล้าใส่อะไรเยอะ เพราะว่ากลัวมันเค็ม ใส่ชูรสค่ะ นิดนึง เดี๋ยวมันจะอร่อยเยอะถ้าเราใส่เยอะ <laughs> เราเลยต้องใส่น้อยๆ แล้วก็ใส่รสดีเข้าไป หน่อยนึง หม้อเขาร้อนดีนะคะ ร้อนดี แล้วมันไม่ติดด้วย ไม่ติดหม้อ ก็ใส่กะเพราลงไป ทำไปก็เก่งไป ทำกับข้าวไม่เก่ง แต่ก็อยากกินแบบบ้านเจ้าของ เพราะว่า แฟนเขาก็ทำบ้านเขา คนละภาคกัน ภาคเหนือกับอีสานใต้ อยากกินของเราเราก็ทำ เขาอยากกินของเขาเขาก็ทำ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ